จากการถอนตัวของกัมพูชานะคะ คราวนี้แหละฟุตบอลชายคือไทยเราเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกันกับกัมพูชาด้วย
ครับ
แล้วก็จึงมีการปรับเปลี่ยนค่ะ ล่าสุดเป็นสิงคโปร์นะคะ ย้ายมาอยู่กลุ่ม เอ ร่วมกับไทยแล้วก็ติมอร์ค่ะ การประชุมคณะกรรมการจัดการแข่งขันที่ทำเนียบรัฐบาล ซึ่งมีนายอรรถกรศิริรัตยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานนะคะ ในที่สุดในส่วนของฟุตบอลชายค่ะมีมติให้ทีมชาติสิงคโปร์ซึ่งอยู่โถ สี่ เดิมอยู่กลุ่ม ซี ย้ายมาอยู่กลุ่ม เอ แทนกัมพูชาที่ถอนตัวไปนะคะ ส่งผลให้ฟุตบอลชายซีเกมคราวนี้มี สาม กลุ่มด้วยกัน แล้วก็กลุ่มละ สาม ทีมเท่ากันหมดเลย กลุ่ม เอ มีไทย ติมอร์เลสเต สิงคโปร์ กลุ่ม บี เวียดนาม มาเลเซีย สปป.ลาว กลุ่ม ซี อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ค่ะกลุ่ม เอ กับกลุ่ม บี จะเตะกันที่ราชมังคลากีฬาสถานนะคะ ส่วนกลุ่ม ซี ไปเตะกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี จากนั้นในรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศจะมาฟาดแข่งกันที่เดียวที่ราชมังคลากีฬาสถานตามกำหนดเดิมค่ะ